ไงทุกคนฉันชื่อคีราและนี่คือลีอาพี่สาวของฉัน ไม่นานมานี้เราเพิ่งเดินทางข้ามครึ่งประเทศเพื่อตามหาพ่อของเรา ซึ่งเราไม่เคยพบหน้ามาก่อนเลยในชีวิต ใช่ เราไม่เคยรู้จักพ่อของเราเลย ในครอบครัวของเรามีอะไรสักอย่างที่เรียกกันว่าคำสาปของครอบครัว เกือบ 80 ปีมาเนี้ยผู้หญิงทุกคนในครอบครัวเราต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีผู้ชายในบ้าน คุณตาทวดของเราเสียชีวิตในสงคราม ส่วนยายของฉันก็เติบโตมาโดยปราศจากพ่อ จากนั้นสามีก็ทิ้งเธอไป และเธอต้องเลี้ยงแม่ของเราตามลำพัง ส่วนพ่อของเราก็ทิ้งเราไปตอนที่ฉันเกิด ขณะที่ลีอาอายุได้3 ขวบ แม่บอกว่าพ่อไม่ต้องการลูกคนที่สอง พอแม่ท้องฉันเขาก็เลยไป และนั่นคือทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับพ่อ แน่ละว่านั่นไม่มีเรื่องลี้ลับอะไร มันเป็นแค่สภาพแวดล้อมเท่านั้นที่ทำให้เรากลายเป็นคนรุ่นที่ 4 ที่ขาดแรงดึงดูดต่อเพศชาย พี่สาวฉันอยากทำลายคำสาปนี้แล้วก็แต่งงานโดยเร็ว แล้วเธอก็ทำได้สำเร็จ พอลีอาอายุ 18 ปุ๊บ แฟนหนุ่มของเธอก็ขอแต่งงาน แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไป คืนหนึ่งฉันได้รับโทรศัพท์ แม่ฉันเข้าโรงพยาบาล แม่เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางกลับบ้านจากที่ทำงาน ฉันรีบดิ่งไปโรงพยาบาลด้วยความเร็วที่แทบทำให้เกิดอุบัติเหตุตาม แต่ก็ไม่ทันเวลา และแม่ฉันไม่รอด ฉันไม่ได้บอกลาแม่เลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดกับฉันและพี่สาว เราอาลัยแม่อย่างมากแล้วก็โศกเศร้าเสียใจที่สุด ยิ่งกว่านั้นเรายังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย เรื่องก็คือฉันยังคงเป็นผู้เยาว์และต้องมีผู้ปกครอง ลีอาในฐานะพี่สาวก็เลยต้องกลายเป็นผู้ปกครองฉัน และเราก็ไม่ควรทำให้ประเด็นเรื่องผู้ปกครองนี้กลายเป็นปัญหา แต่สามีของเธอสอดมือเข้ามายุ่ง เขาไม่ต้องการให้อยู่ๆก็มีเด็กสาวอายุ15มาอยู่ในครอบครัวใหม่ของเขา เขาก็เลยให้เธอเลือก ถ้าไม่เลือกฉันก็ต้องเลือกเขา ฉันไม่อยากให้พี่ทำลายชีวิตแต่งงานของตัวเองเพราะมันเลือกฉัน นั่นคงเป็นการทำให้คำสาปของครอบครัวเราดำเนินต่อไป และฉันก็จะไม่มีวันยกโทษให้ตัวเอง ลูกพี่ลูกน้องของแม่ฉันก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองฉัน เธออาศัยอยู่เมืองอื่น ฉันเลยต้องย้ายไปที่นั่น พี่สาวฉันไม่ชอบใจ แต่ฉันบอกให้เธอเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยดี พออีก3 ปีฉันอายุครบ 18 ก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของเราได้ ฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวแปลกหน้านานนับปี และโชคไม่ดีที่ฉันไม่อาจจะรู้สึกเหมือนที่นั่นเป็นบ้านของตัวเองได้เลย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นญาติจริงๆของฉันก็ตาม ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง อีกอย่างฉันไม่ค่อยสบายใจที่จะต้องมากลายเป็นภาระกับพวกเขา ฉันเป็นอีกคนที่พวกเขาต้องหาเลี้ยงปากท้องและหาเสื้อผ้าให้ใส่ ทั้งที่เข้ามาเป็นผู้อาศัย แล้วก็เป็นอีกคนที่ผลาญออกซิเจนของพวกเขาไป ใช่ นั่นแหละสิ่งที่ฉันรู้สึกตอนอยู่กับพวกเขา ความรื่นรมย์อย่างเดียวของฉันก็คือโทรหาพี่สาวแล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงคุยกับเธอ ฉันยังคงคิดถึงบ้านเกิด เพื่อนของฉัน แล้วก็บ้านหลังที่ฉันเติบโตมา วันหนึ่งฉันโทรหาลีอาและได้ยินเธอร้องไห้ ฉันเริ่มกังวลแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลีอาบอกว่าชีวิตแต่งงานของเธอกำลังจะพัง เพราะสามีของเธอนอกใจ และตอนนี้เขาก็กำลังจะหย่ากันแล้ว อะไรกันล่ะนั่นน่ะ ฉันหวังว่าพี่สาวฉันจะใช้ชีวิตแต่งงานอย่างมีความสุขได้ สิ่งเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นกับแม่และยายของฉัน ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับลีอา ไม่อยากเชื่อเลย ฉันเสียใจแทนเธอจริงๆ ฉันโกรธที่ครอบครัวของเราต้องโชคร้าย ระหว่างช่วงเวลาแบบนี้ทำให้คุณต้องสงสัยว่าบางทีมันอาจจะมีคำสาปอยู่จริงๆหรือเปล่า แต่พี่สาวกับฉันมักมองโลกในแง่ดีเสมอแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แย่ๆ ใช่เลยลีอาหย่ากับสามี ตอนนี้เลยไม่มีอะไรมาขัดขวางไม่ให้เราอยู่ด้วยกันอีกแล้ว ยิ่งกว่านั้นเนี่ยผู้ปกครองของฉันก็ยังตื่นเต้นมากด้วยที่ฉันจะกลับไปสักที เราเลยยื่นเรื่องเอกสารทั้งหมด และฉันก็ได้กลับไปอยู่บ้านกับพี่สาวอันเป็นที่รักของฉัน ฉันมีความสุขที่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ย้ายมายังบ้านที่เราเติบโตมา สิ่งเดียวก็คือข้าวของทั้งหมดของฉันตอนนี้ขึ้นไปอยู่บนห้องใต้หลังคาแล้ว แต่จริงๆนั่นไม่ใช่ปัญหา พี่สาวกับฉันขึ้นไปที่นั่นแล้วก็เริ่มจัดกล่องของ นอกจากข้าวของของฉันแล้ว เรายังพบกล่องที่น่าสนใจอีกใบ กล่องใบนั้นไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นของเราสักคนหนึ่ง ปรากฏว่านั่นคือกล่องของแม่ ตอนนั้นพวกเราน้ำตาเอ่อ แม่เพิ่งจากไปได้เพียงปีกว่า เราคิดถึงแม่มากๆ เราเปิดกล่องใบนั้น ข้างในมีข้าวของที่แม่ฉันเก็บไว้ ซึ่งทำให้เธอนึกถึงบางอย่างที่สำคัญในชีวิต นั่นคือชุดทารกของลีอา จุกนมของฉัน แหวนมั่น รูปถ่ายเก่าๆอีกกองหนึ่ง แล้วก็ข้าวของอีกมากมายที่แม่ฉันมีความทรงจำ นี่เหมือนเรากำลังมองเข้าไปในจิตวิญญาณของแม่ มันให้ความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์มาก แต่เหนืออะไรทั้งหมดเราสนใจกองจดหมายที่พบอยู่ในกล่องน่ะ กองจดหมายใหญ่ทีเดียว และทั้งหมดนั้นมีชื่อคนส่งคนเดียวกัน คริส เบรนแนน เขาคือพ่อของเรา แม่ไม่ค่อยชอบพูดถึงพ่อเท่าไหร่ เพราะว่าแม่โกรธที่เขาทิ้งเราไป และแม่ยังไม่เคยเอาจดหมายพวกนี้ให้เราดูด้วย เรานั่งอ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งคืน ปรากฏว่าที่จริงพ่อไม่ได้ทิ้งแม่ฉันไปเพราะว่าฉันเกิดมา แต่เขาจ่ายค่าเลี้ยงดูให้เราอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของเราจริงๆ ยิ่งกว่านั้นในจดหมายที่เขียนเมื่อไม่นานนี้เขาก็ยังอยากเจอพวกเราด้วย และบอกว่าเขาเสียใจที่แม่ห้ามไม่ให้มาพบพวกเรา ว้าว แม่ไม่เคยบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับเราเลยอะจากที่เห็นในจดหมายดูเหมือนว่าพ่อของเราจะเป็นคนดีนะ เขาเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป แล้วก็อยากจะทำให้อะไรๆมันถูกต้อง แต่แม่ของฉันมั่นใจในเรื่องความโชคร้ายของครอบครัวเรามาก แม่จึงปฏิเสธที่จะสร้างความสัมพันธ์อีกครั้ง เรามีคำถามมากมาย พ่ออยู่ที่ไหน เขารู้หรือเปล่าว่าแม่เสียไปแล้วแล้วเขายังอยากเจอพวกเราอยู่อีกไหม เราไม่อาจปล่อยเรื่องนี้ไปเฉยๆ เราอยากเจอพ่อมากจริงๆ แล้วก็นั่งคิดหาวิธีเพื่อตามหาพ่อให้พบ เราหาชื่อพ่อบน Facebook เรามีแค่ชื่อและนามสกุลของเขา แล้วก็คิดว่าเขาคงอายุเกิน 40 แล้วไม่นานหลังจากนั้นเราก็หาเขาพบจริงๆ เราส่งข้อความหาเขาแล้วเขาก็ดีใจมากที่ได้ยินข่าวจากเรา เขาบอกว่าเขาอยากมาพบเรามาก แต่ไม่สามารถไปจากนิวยอร์กในตอนนี้ได้ พี่สาวและฉันไม่มีความอดทนพอที่จะรอ ลองนึกภาพดูสิ อารมณ์ของเราตอนค้นพบพ่อเราแล้วน่ะ เราก็เลยซื้อตั๋ว แล้ววันถัดมาก็บินไปนิวยอร์กเลย เรานั่งกันอยู่ในร้านกาแฟสวยๆ รอพ่อ เฝ้าแต่มองหาใบหน้าของลูกค้าในร้านทุกคน พยายามจะเดาว่าพ่อเราคือคนไหน ตอนนั้นเราทั้งประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านกาแฟ แล้วเราก็รู้ทันทีว่านั่นคือเขา สีผม รูปหน้า คิ้ว ทุกอย่างดูคุ้นไปหมด หรือพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือ เราดูเหมือนเขาต่างหาก เขานั่งลงที่โต๊ะของเราแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง เขาเสียใจมากที่ทิ้งเราไป และเมื่อนึกอยากแก้ไขมันก็สายไปซะละ แม่ของเราไม่อยากเจอพ่ออีก หลังจากนั้นความสัมพันธ์ใหม่ในตอนนี้ของพ่อก็เริ่มขลุกขลัก เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการหย่าร้าง แล้วก็ท้อแท้สิ้นหวังมากจริงๆ พ่อมีความสุขมากที่ในที่สุดก็ได้เจอเรา ฉันกับพี่สาวก็ดีใจเหมือนกัน ฉันหวังว่าเราจะสนิทสนมกันมากขึ้น ฉันยังมีแม้แต่ความคิดบ้าๆขึ้นมา อย่างที่ว่านกควรจะเกาะกลุ่มอยู่รวมกัน และเราทั้งหมดก็มีสิ่งที่ต้องสูญเสียไปมากมาย บางทีวันหนึ่งเขาอาจตกลงย้ายมาอยู่กับเราก็ได้ ฉันอยากมีพ่อมาโดยตลอด และอีกอย่างหนึ่งในที่สุดบ้านเราก็จะมีผู้ชายอยู่ด้วยแล้ว คำสาปของครอบครัวเนี่ยจะได้หมดไปสักที คุณรู้สึกยังไงกับเรื่องเหนือธรรมชาติและคำสาปในครอบครัวแบบนี้ เล่าให้ฉันฟังในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก